รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ ทุกเช้าวันเสาร์ทางททบห้านะคะ ในช่วงของเมืองไทยน่ารู้ค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะว่าจะนำเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็ข่าวสารที่น่ารู้ในเมืองไทยมาฝากกับคุณผู้ชมค่ะ ทิศทางแนวทางในการส่งเสริมอุตสาหกรรมท่องเที่ยววันนี้เรามีเรื่องราวนี้มาฝากกับคุณผู้ชมค่ะ
แปด องค์กรพันธมิตรจาก สาม กระทรวงได้แก่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม และกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา บูรณาการขับเคลื่อนการส่งเสริมและสนับสนุน การท่องเที่ยวที่มีการปล่อยคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ ช่วยลดโลกร้อนภายใต้โครงการ Carbon Balance โดยมีพิธีลงนามบันทึกความตกลงความร่วมมือเมื่อเร็วๆนี้ ซึ่งบทบาทที่ทั้ง แปด หน่วยงานจะร่วมกันดำเนินงานแบบบูรณาการ เพื่อทำภารกิจให้สำเร็จภายใต้โครงการ Carbon Balance คือการร่วมกันพัฒนาองค์ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ที่เหมาะสมกับบริบทของภาคธุรกิจท่องเที่ยวไทย การสนับสนุนให้เกิดการจัดการท่องเที่ยวคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ ผลักดันให้เกิดเส้นทางท่องเที่ยว กิจกรรม บริการ และนวัตกรรมอย่างเป็นรูปธรรมในอุตสาหกรรมท่องเที่ยว การส่งเสริมเครือข่ายผู้ประกอบการในห่วงโซ่อุปทานการท่องเที่ยวไทย และการจัดงานไมซ์ให้มีการนำแนวทางท่องเที่ยวคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ไปใช้ และการร่วมดำเนินการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์รณรงค์สร้างความตระหนักรู้ด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ อันจะช่วยสร้างโอกาสในการแข่งขันของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมไมซ์ของไทยในตลาดสากลนำไปสู่การเติบโตอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาจัดประชุมหารือร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและกรุงเทพมหานครเตรียมความพร้อมเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติตามนโยบายเปิดประเทศภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันของนายกรัฐมนตรีซึ่งตรงกับวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยคาดว่าวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้ประชาชนจะได้รับวัคซีนครบร้อยละเจ็ดสิบในทุกเขตเพื่อความปลอดภัยของประชากรทุกคนในขณะที่ สี่ จังหวัดได้แก่ชลบุรีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์และเชียงใหม่พร้อมเปิดวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้โดยยืนยันว่าจังหวัดใดพร้อมจะเปิดจังหวัดนั้นก่อนซึ่งจะดำเนินการควบคู่กับการใช้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า ของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดรวมทั้งมาตรการชาหรือชาพลัสด้วยค่ะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจับมือกรมอนามัยดำเนินงานโครงการชาแอทโฮมอยู่บ้านอุ่นใจปลอดภัยทั้งครอบครัวด้วยการสื่อสารสาระข้อมูลที่เป็นประโยชน์ผ่านเว็บไซต์ ชาแอทโฮม ดอท คอม และแฟนเพจชาแอทโฮมอยู่บ้านอุ่นใจสำหรับเป็นแนวทางการปฏิบัติและวิธีจัดการที่พักอาศัยอย่างถูกสุขลักษณะตามมาตรการสาธารณสุขเพื่อให้ทุกคนพำนักอาศัยที่บ้านอย่างปลอดภัยและลดการติดเชื้อในบ้านและที่พักอาศัยโดยยึดหลักสำคัญตามมาตรฐานชาในการปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิตวิถีปกติใหม่ซึ่งจะเป็นแนวทางปฏิบัติที่ทุกคนสามารถเฝ้าระวังสังเกตอาการของตนเองร่วมกันดูแลสมาชิกในครอบครัวจัดที่พักอาศัยและให้ความสำคัญกับการดูแลสุขลักษณะและอนามัยสิ่งแวดล้อมเพื่อให้ทุกคนปลอดภัยห่างไกลจากการแพร่ระบาดเพราะสุขอนามัยในบ้านและที่พักอาศัยจะเป็นจุดเริ่มต้นและเป็นศูนย์รวมสำคัญและความร่วมมือของประชาชนทุกคนในการปฏิบัติตนตามมาตรฐานชาอย่างเคร่งครัดจะเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้สถานการณ์ทุกอย่างคลี่คลายลงได้ และกลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้เช่นเดิม คุณผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดหลักการปฏิบัติตัวการดูแลเคหสถาน และติดตามข่าวสารกิจกรรมโครงการชาแอทโฮมอยู่บ้านอุ่นใจ ปลอดภัยทั้งครอบครัวได้ที่เว็บไซต์ ชาแอทโฮม ดอท คอม และแฟนเพจชาแอทโฮมอยู่บ้านอุ่นใจค่ะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานราชบุรีร่วมกับสถานประกอบการที่พักที่ได้รับมาตรฐานชาในพื้นที่จังหวัดราชบุรีและจังหวัดนครปฐมจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายซื้อไว้ก่อนไปนอนทีหลังโดยมีสถานประกอบการที่พักประเภทโรงแรมรีสอร์ทโฮมสเตย์ทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ที่มีความพร้อมของทั้งสองจังหวัดเข้าร่วมการขายจำนวน ยี่สิบสาม แห่งนับเป็นปรากฏการณ์ครั้งใหญ่จองได้ล่วงหน้าในราคาพิเศษมีระยะเวลาเข้าพักยาวนานถึงหนึ่งปีพบกับราชบุรีแอนด์นครปฐม เก้าจุดเก้า Flash Sales ระหว่างวันที่ เก้า ถึง สามสิบ กันยายนนี้
ทททสำนักงานราชบุรียังได้ร่วมกับผู้ประกอบการที่พักที่ได้รับมาตรฐาน เอช เอช เอ จัดกิจกรรมนครปฐมราชบุรี Flash Sale เก้าจุดเก้า เริ่มตั้งแต่วันที่ เก้า จนถึง สามสิบ กันยายนนี้หรือจนกว่าจำนวนสิทธิ์จะหมดก่อน
เป็นห่วงแม่อุ๊ยที่เชียงใหม่ เป็นห่วงพี่มุกที่เกาะเต่า เป็นห่วงบังเลาะที่พังงา เป็นห่วงพี่สมพรที่ตราด เป็นห่วงน้องเต้ เป็นห่วงพี่หมอ เป็นห่วงคนไทยทั่วประเทศ ขอให้ผ่านวิกฤตไปได้อย่างปลอดภัย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ห่วงใยเมืองไทย ก้าวไปด้วยกัน
คุณผู้ชมเองก็ต้องดูแลตัวเองรักษาตัวเองแล้วเรื่องของการเดินทางไปในที่ไหนๆนะคะพยายามที่จะเว้นระยะลดการสัมผัสกันให้มากขึ้นนะคะวันนี้เราต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะกลับมาพบกับวิถีธรรมวิถีไทยได้ใหม่นะคะทุกเช้าวันเสาร์ทางททบห้าค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ